ที่เราเห็นข้างล่างนี่ คาดว่าน่าจะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ ใช่ครับสะพานข้ามแม่น้ำป่าสัก ตอนนี้เราเข้ามาในหมู่บ้าน ปากแดง หลังจากที่เราได้ออกจากบ้านท่านผู้ใหญ่มานะครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับ ของบ้านปากแดง ด้านหลังผมนั่นคือเส้นทางที่เราย้อนขึ้นมานะครับ จากบ้านสักง่า ซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ และที่นี่คือหมู่บ้านปากแดง ซึ่งเป็นหมู่บ้านแรกของจังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้เป็น เหมือนร่องน้ำที่ลึกมากนะครับ สูงกระแสน้ำหลังจากที่ฝนตก น้ำค่อนข้างมีสี เข้มขึ้นนะครับ สอบถามผู้ใหญ่แล้วว่าน้ำจะ ไหลเลาะไปตามหุบเขานะครับ ลงมาเรื่อยๆ ไม่มีทางที่จะเดินเลาะแม่น้ำไปนะครับ ส่วนทางที่ ชาวบ้านใช้เดินทาง เข้าไปทำไร่นะครับ เป็นทางในไร่ซึ่งรถโฟร์วีลก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ถ้าตอนฝนตกเช่นนี้ เดี๋ยวเรา จะเดินทางนะครับ เพื่อไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านถัดจากนี้ไปนะครับ ชื่อหมู่บ้านกกสตรีครับ จากที่เราศึกษาดูในแผนที่นะครับ ก็จะเหลืออีก เพียงสี่หมู่บ้านเท่านั้นนะครับ ก็จะถึง จุดสิ้นสุดของแม่น้ำป่าสัก สอบถามท่านผู้ใหญ่แล้วเส้นทางจากนี่ไปหมู่บ้านกกสตรีก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เราคงต้องย้อนกลับไปทางปากทางนะครับ ที่บ้านวังยาว เพื่อไปสอบถามชาวบ้านว่าเส้นทางที่จะไปที่หมู่บ้านกกสตรีจะไปทางไหนบ้างนะครับ
มาอารมณ์ฝน ตกหนักเสียจนน้ำท่วมเมืองทะเลก็ขึ้นมาหนุนเรื่องชีวิตที่ครบที่ขาดหาย
พ่อจึงสอนเราให้กันน้ำ ขุดบ่อให้มันมารวมไว้
ต้องยอมเสียนาและเสียไร
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่บ้านกกสตรีนะครับ เห็นป้ายบอกทางแล้วอีกหก
และเมื่อฝนร้างลง
กิโลเมตร
ก็คงตั้งใจทำงานเก็บไว้ ในยามแล้ง
บ้านกกสตรีเป็นหมู่บ้าน นะครับที่
น้ำคือชีวิต
ย้อนขึ้นมานะครับ
เพราะน้ำคือชีวิต
จากหมู่บ้านปากแดง
ทั้งเกิดก่อและหล่อเลี้ยง
ตอนนี้เราเดินทางเข้ามา
ทำลายและเยียวยา
ถึงทางแยกพอดีครับ ไม่รู้จะไปไหน
รักน้ำรักชีวิต
ไปสอบถามชาวบ้านดู
รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิดมองชีว
ไปบ้านิ
ตอย่างพอเพี
หนึ่งคนใช้น้ำเพียงหนึ่งถัง